วิธีการใช้หน้ากากอนามัยที่ถูกต้อง อันดับแรกเราไปทำความรู้จักกับฝุ่นละอองแป้งกันก่อนนะคะ ฝุ่นละอองแป้งมีขนาดเล็ก สิบถึงยี่สิบเจ็ด ไมครอน เมื่อเข้าสู่ระบบทางเดินหายใจจะทำให้เกิดการระคายเคืองและทำลายเนื้อเยื่อของอวัยวะนั้น ซึ่งสามารถป้องกันได้โดยการสวมหน้ากากหรือใช้ผ้าปิดจมูกค่ะ หน้ากากอนามัยที่เหมาะสมในการป้องกันฝุ่นและประเภทของหน้ากากอนามัย หน้ากากอนามัย เอ็น เก้าสิบห้า สามารถป้องกันฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า หรือฝุ่นที่มีขนาดเล็กกว่า ศูนย์จุดสาม ไมครอน หน้ากากอนามัย เอฟ เอฟ พี วัน เป็นหน้ากากที่ให้ประสิทธิภาพใกล้เคียงกับหน้ากากอนามัย เอ็น เก้าสิบห้า สามารถช่วยป้องกันทั้งฝุ่นได้อย่างมีประสิทธิภาพสูง ดักจับอนุภาคขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า และ พี เอ็ม สิบ ไม่น้อยกว่า เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ หน้ากากอนามัยทางการแพทย์แบบทั่วไป สามารถป้องกันฝุ่นได้ขนาดเล็กสุดถึง สาม ไมครอน และสามารถกันได้ถึง หกสิบหกจุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่แนะนำให้ใส่ สอง แผ่น เพราะจะทำให้มีประสิทธิภาพถึง แปดสิบเก้าจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ หน้ากากอนามัยแบบคาร์บอน หน้ากากประเภทนี้ด้านหนึ่งจะเป็นสีเทา ประสิทธิภาพต่างจากหน้ากากอนามัยแบบทั่วไป คือ ช่วยกรองกลิ่นได้มากกว่า ถ้าสวมทับกัน สอง แผ่นจะสามารถกรองฝุ่นละอองขนาด สาม ไมครอนได้กว่า แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นสามารถสวมเพื่อป้องกันฝุ่นทั่วไปได้ หน้ากากอนามัยแบบผ้าฝ้าย สามารถป้องกันฝุ่นละอองขนาดใหญ่กว่า สาม ไมครอนขึ้นไป หน้ากากฟองน้ำมีประสิทธิภาพในการป้องกัน สามารถกันฝุ่นละอองที่มีขนาดเล็กได้ หน้ากากอนามัยทุกชนิด สามารถป้องกันฝุ่นจากแป้งขณะปฏิบัติงานในห้องผสมแป้งได้ เนื่องจากฝุ่นแป้งมีขนาด สิบถึงยี่สิบเจ็ด ไมครอน ซึ่งหน้ากากอนามัยทุกชนิดสามารถป้องกันฝุ่นละอองที่มีขนาดใหญ่กว่า สาม ไมครอนขึ้นไปได้ ประโยชน์ของการใช้หน้ากากอนามัยขณะปฏิบัติงาน ป้องกันฝุ่นละออง เช่น ฝุ่นแป้งในห้องผสมแป้ง ซึ่งอาจเข้าสู่ระบบทางเดินหายใจ ลดความเสี่ยงการเป็นโรคระบบทางเดินหายใจ เช่น ไซนัสอักเสบ หลอดลมอักเสบ หอบหืด ถุงลมโป่งพอง โพรงจมูกอักเสบจากโรคภูมิแพ้ เป็นต้น ป้องกันอาการภูมิแพ้ทางจมูก เช่น อาการคัดจมูก จาม น้ำมูกไหล และคันจมูก และช่วยป้องกันการฟุ้งกระจายของสารคัดหลั่งปนเปื้อนในผลิตภัณฑ์ ผลกระทบที่ไม่ใช้หน้ากากอนามัยขณะปฏิบัติงาน ผลกระทบต่อระบบทางเดินหายใจส่วนบน เช่น ไซนัสอักเสบ การเกิดอาการภูมิแพ้ทางจมูก ได้แก่ อาการคัดจมูก จาม น้ำมูกไหล และคันจมูก ระบบหายใจส่วนล่าง ได้แก่ ทำให้มีอาการไอ มีเสมหะ หายใจไม่สะดวก หายใจวี้ด หายใจไม่อิ่ม แน่นหน้าอก เนื่องจากการหดตัวของหลอดลม หากได้รับฝุ่นละอองเข้าไปมากเกินขนาดหรือติดต่อกันเป็นระยะเวลานาน จะทำให้เกิดการสะสมที่เนื้อเยื่อปอด และทำให้เนื้อเยื่อปอดเกิดเป็นผังผืดหรือแผล ส่งผลให้สมรรถภาพปอดเสื่อม หลอดลมอักเสบ หอบหืด ถุงลมโป่งพอง และยังอาจทำให้ติดเชื้อระบบทางเดินหายใจได้ง่าย และยังกระตุ้นให้ผู้ที่มีโรคระบบทางเดินหายใจเรื้อรังเกิดการกำเริบ เช่น โรคจมูกอักเสบภูมิแพ้ โรคหอบหืด และโรคถุงลมโป่งพอง เจ็ด ขั้นตอนการสวมหน้ากากอนามัยที่ถูกต้อง อันดับแรก การทำความสะอาดมือทั้งด้านหน้าและด้านหลัง รวมไปถึงซอกนิ้วต่างๆ เพื่อความสะอาดก่อนสวมหน้ากากอนามัย ลำดับต่อมาสังเกตลักษณะสีของหน้ากากอนามัย โดยจะนำสีเข้มออกด้านนอก สีอ่อนอยู่ด้านใน จัดหน้ากากอนามัยให้ชิดจมูกและใบหน้า จัดให้ด้านที่มีโลหะขึ้นด้านบนชิดสันจมูก ดึงสายรัดทั้งสองข้างของบริเวณหูให้พอดี กดโลหะที่อยู่บนสันจมูกให้แนบชิดกับสันจมูก ดึงหน้ากากให้คลุมจมูก ปาก และคาง หากมีการเปียกชื้นหรือมีการชำรุดของหน้ากากอนามัย ให้เปลี่ยนหน้ากากอนามัยทันที สี่ ขั้นตอนการถอดหน้ากากอนามัย ใช้มือทั้งสองข้างจับสายบริเวณหลังหู ดึงหน้ากากอนามัยออกในแนวตรงไม่สัมผัสหน้ากากอนามัยโดยตรง และทำการพับหน้ากากอนามัยให้มีขนาดเล็กลง ซึ่งจะง่ายต่อการทิ้ง โดยจะทำการทิ้งในถังขยะติดเชื้อ และขั้นตอนสุดท้าย ภายหลังการถอดหน้ากากอนามัยทุกครั้ง ควรล้างมือให้สะอาด เพื่อป้องกันเชื้อโรคและสิ่งสกปรกที่ได้สัมผัสจากการถอดหน้ากากอนามัย